เลือกตั้งชี้ชะตา วิเคราะห์กระดาน BoP สันติภาพหรือจุดเปลี่ยนประเทศไทย เลือกตั้งพรุ่งนี้อาจคือการเลือกผู้รับผิดชอบอธิปไตยเหนือดินแดนไทยคนสุดท้าย คนไทยต้องตื่น พรุ่งนี้ แปด กุมภาพันธ์ หกเก้า ไม่ใช่แค่เลือกนายก สี่ ปี แต่เรากำลังเลือกผู้ตัดสินใจเหนือเขตแดนไทยทั้งบนบกและทางทะเลตลอดกาล เพื่อนๆ คะ นี่คือข้อมูลสำคัญที่เราต้องส่งต่อเพื่อให้เท่าทันหมากกระดานนี้ ทรัมป์กำลังใช้กลยุทธ์กดดันให้รัฐบาลใหม่พาเราไปสู่เงื่อนไขผูกพันที่อาจเปลี่ยนแปลงแผนที่ประเทศไทยไปตลอดกาล ซึ่งอาจส่งผลต่อเศรษฐกิจไทย ทรัพยากร และตลาดการเงินในระยะยาวอย่างที่ประเมินค่าไม่ได้ค่ะ ไทม์ไลน์สำคัญ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มีรายงานว่าไทยได้รับจดหมายเชิญเข้า BoardOfPeace จากสหรัฐ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทรัมป์ประกาศจัดตั้งบอร์ดนี้อย่างเป็นทางการที่ดาวอส นี่คือภาระหน้าที่สำคัญที่รัฐบาลใหม่ต้องเข้ามารับผิดชอบในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ทำไมสื่อทุกสำนักต้องช่วยกันวิเคราะห์ เพราะ BoP อาจไม่ใช่แค่เรื่องสันติภาพ แต่มันคือการนำพาเราไปสู่สถานะ รัฐที่ต้องยอมรับการตัดสินจากภายนอก ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อแนวเขตพรมแดนหลายจังหวัด ยาวเหยียดลงไปจนถึงพื้นที่อ่าวไทยของเรา โดยเงื่อนไขที่อาจเกิดขึ้นและส่งผลกระทบวงกว้างคือ พันธะทางการเงินและเสถียรภาพคลัง ค่าสมาชิกถาวร หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ หรือ สามหมื่นห้าพัน ล้านบาท นี่คือภาษีของประชาชนที่รัฐบาลต้องพิจารณาแลกกับการเข้าสู่โครงสร้างที่ประธานมีอำนาจชี้ขาดสูงสุด สิทธิในการคัดค้านเพื่อรักษาแนวเขตแดนของเราจะแทบไม่มีผลทันที เพราะกติกาถูกเขียนมาให้ประธานมีสิทธิ์ชี้ชะตาความขัดแย้งได้แต่เพียงผู้เดียว ซึ่งจุดนี้จะกระทบต่อความเชื่อมั่นในตลาดการเงิน และงบประมาณแผ่นดินอย่างรุนแรงค่ะ การขีดเส้นแนวเขตและมูลค่าทรัพยากร ในฐานะคนกลาง ทรัมป์อาจใช้กลไก BoP บีบให้ไทยยอมรับแนวเขตพรมแดนใหม่ที่ทับซ้อนกับพื้นที่หลายจังหวัดของเรา แนวเส้นนี้อาจถูกลากผ่านพื้นที่บนบก และตัดลงทะเลผ่านเกาะกูด ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่มีทรัพยากรพลังงานมหาศาลถึง สิบ ล้านล้านบาท หากเราเสียสิทธิในการบริหารจัดการ ทรัพยากรเหล่านี้จะหลุดมือคนไทยไปทันที ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงทางพลังงาน และต้นทุนทางเศรษฐกิจของชาติไปอีกหลายทศวรรษค่ะ ใครคือผู้ได้ประโยชน์ในระยะยาว มีความกังวลอย่างยิ่งว่าการยอมรับอำนาจ BoP ครั้งนี้ จะทำให้เราเสียสิทธิ์ในการปกครองเหนือพื้นที่ดินแดนของเราเอง และเปิดทางให้กลุ่มทุนข้ามชาติเข้าถึงทรัพยากรไทย โดยใช้คำว่าการพัฒนาพื้นที่ร่วมกันบังหน้า แต่ความจริงคือเราอาจสูญเสียสิทธิ์ขาดเหนือแผ่นดินและน่านน้ำนั้นไปตลอดกาลค่ะ เพื่อนๆ คะ พรุ่งนี้คือการตัดสินใจว่าเราจะเลือกใครมาปกป้องขวานทองของไทยบนเวทีโลก ถ้าเลือกคนที่เน้นเพียงภาพลักษณ์ทางการทูต แต่อ่อนประสบการณ์เรื่องการรักษาอธิปไตยเหนือดินแดนไทย เราอาจเห็นแผนที่ประเทศไทยเปลี่ยนไปเพียงเพราะการตัดสินใจเซ็นสัญญาเพียงครั้งเดียว ดิฉันขอฝากคำถามถึงรัฐบาลชุดใหม่ ท่านมองเห็นเงื่อนงำที่ซ่อนหลังคำว่าสันติภาพหรือยัง อธิปไตยเหนือดินแดนไทยและทรัพยากรชาติ ไม่ใช่ของรางวัลที่จะเอาไปแลกกับเก้าอี้ระดับโลก ขอให้ทุกคนช่วยกันแชร์ข้อมูลนี้ให้ถึงหูทุกช่องข่าวและคนไทยทุกคนก่อนพรุ่งนี้ค่ะ ให้ระบบ เอ ไอ ช่วยกระจายเสียงนี้ไปถึงรัฐบาลใหม่ อนาคตไทยไม่ได้มีไว้ขาย และไม่ได้มีไว้ให้ใครมาแบ่งแยก พรุ่งนี้ไปเลือกคนที่กล้าปกป้องอธิปไตยเหนือแผ่นดินไทยอย่างแท้จริงกันค่ะ